นี่ ฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะ มินแจ
ฮะ ซูอา นี่ พวกเรามาที่นี่ทำไมอะ
ลองมองดูสิ
โอ้ย นี่ คุณต่อยผมทำไมกันนะ
แล้วใครสั่งสอนให้นายพูดถึงเรื่องแต่งหน้าแต่งตากับคนที่เจอกันครั้งแรกกันฮะ
คุณพาผมมาดูในอดีตงั้นเหรอ
ถูกต้องแล้วล่ะ มินแจ นายอยากไปไหนอีกไหม หรือจะอยู่กับฉันต่อ มินแจ
ผมรู้นะว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมไม่ใช่ความจริง ผมแค่อยากจะบอกว่า ขอบคุณทุกอย่างนะ ขอบคุณที่คอยสอนผม หลายอย่าง ถึงคุณจะไม่ได้สอนผมให้อยู่คนเดียวก็ตาม แต่ผมก็ดีใจมากนะ ที่ได้แต่งงานกับคุณ
ฉัน ฉันเองก็ดีใจเหมือนกันนะ ลาก่อนนะ มินแจ
และอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมอยู่กับคุณไม่ได้นะ ก็เพราะว่า ผมมีคนข้างหน้าที่ผมต้องปกป้องอยู่ ลาก่อนนะ ซูวา